ชื่อ Kurt Baer ครับ ผมเป็นนักศึกษาปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยอินเดียนาครับ ผม oh
เรียนเอก
โอเคผมเรียนเอกดนตรีสากล
ดนตรีสากล
สากล ดนตรีสากล um, um, let's see here.
เดือนที่แล้ว last month
เอ่อ เดือนที่แล้วผมเอ่อมาเอ่อประเอ่อประเทศไทยจังหวัด มหาสารคาม เอ่อที่เอ่อ what เอ่อมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเอ่อ เรียน วิชาภาษาไทย และเอ่อดนตรีอีสานครับ
วิชาภาษาไทยง่ายมากเลยอะไรนะ
Yes, วิชาวิชาภาษาไทย ยากมาก ยากมาก
ครับ
เอ่อแต่แต่ เอ่อแต่เอ่อ สนุกสนาน <laughs> แต่สนุก
อ่าครับ
สนุกมาก
สนุกมากเอาปรบมือให้หน่อยครับอ่าโอเคขอบคุณมากครับ